บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดไม่มีหกข้อนี้ได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทดูแลตัวคุณได้ไหม ไม่มีหกข้อนี้คุณได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ อย่างแน่นอนโอนเข้า ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งแต่ละเงินเนี่ยก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีเงินอะไรบ้าง และสามารถใช้เงินในส่วนนี้อย่างไรบ้างนั่นเองครับ โอเคเรามาเริ่มกันไปอันดับแรกเนี่ยเราพูดถึงหกข้อคุณเช็คไปตามผมแล้วคุณไม่มีทั้งหกข้อนี้คุณได้เงินแน่นอนครับ โอเคมาเริ่มกันในส่วนข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ย คุณเป็นกลุ่มที่ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์หรือเปล่า ในกรณีนี้ก็คือคุณเนี่ยลงทะเบียนไม่ผ่าน นะครับตรวจสอบบัตรไม่ผ่าน อุทธรณ์ผล ยื่นแล้วก็ไม่ผ่าน ยืนยันตนก็ยังไม่ได้ยืนยันตน คุณเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า หากคุณใช่คือมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงิน ดังนั้นคุณจะต้องไม่ใช่กลุ่มเหล่านี้ครับคุณต้องเป็นกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่โดยมีบัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ลงทะเบียนคุณต้องผ่าน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติคุณก็ต้องผ่านครับไม่ว่าจะคุณสมบัติอะไรคุณต้องผ่านหมด แล้วถ้าเกิดว่าคุณตรวจสอบมันไม่ผ่านคุณต้องยื่นอุทธรณ์ผลแล้วผลลัพธ์ออกว่าผ่านครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ย คุณต้องไปยืนยันตนให้เรียบร้อยด้วยหากคุณไม่ได้ยืนยันตนคุณก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับตรงนี้สำคัญมากนี่คือข้อนี้ข้อแรกเลยก็คือ คุณไม่มีข้อนี้ได้เงินยินดีด้วยครับผ่านข้อที่หนึ่งแล้วข้อที่สอง นะอันนี้คือยืนยันตนนะครับก่อนจะไปข้อสองเนี่ยยืนยันตนก็คือธนาคารกรุงไทยออมสินธกสสามารถทำได้ครับ ข้อสองก็คือไม่รู้และจำรหัสพินที่ใช้อนุมัติจ่ายเงินนะครับไม่ได้ก็คือ ไม่รู้แล้วก็จำรหัสพินที่ใช้จ่ายเงินไม่ได้ ตรงนี้สำคัญนะครับทุกครั้งที่คุณไปใช้เงินเนี่ยจะต้องมีการใส่รหัสพิน หรือว่าในกรณีล่าสุดตอนนี้ก็มีบางทีต้องใช้สแกนหน้าด้วย คือสแกนหน้าเนี่ยอันนี้ถ้าคุณไปใช้เองมันไม่ยากอยู่แล้วก็หน้าคุณสแกนไงก็ผ่านอยู่แล้วแต่รหัสพินเนี่ยแหละ คือบางทีเนี่ยคุณจำไม่ได้ นะครับซึ่งสำคัญมากๆต้องจำให้ได้ตั้งอะไรที่มันง่ายๆครับแต่อย่างง่ายเกินไปเพราะว่ามันจะเกิดการคาดเดาได้ง่ายดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ข้อสองก็สำคัญนะครับถ้าคุณจำรหัสพินไม่ได้เวลาคุณไปถึงร้านที่คุณต้องการจะใช้ใช้สิทธิ์แล้วมันก็กดใช้เงินไม่ได้นั้นเนี่ยก็จะทำให้คุณเสียโอกาสในการใช้เงินไปนะครับก็ทำให้ใช้เงินไม่ได้ในส่วนข้อที่สองครับไม่มีข้อนี้คุณต้องไม่มีถึงจะได้เงินก็คือต้องจำรหัสพินให้ได้นั่นเอง ข้อสาม ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พกติดตัวไปทุกครั้งที่ใช้เงินทำให้ใช้เงินไม่ได้ ตรงส่วนนี้สำคัญมากๆนะครับการที่ คุณจะได้สิทธิ์ตรงนี้ได้คุณต้องมีบัตรประชาชน รุ่นใหม่พกติดตัวไปทุกครั้งที่ใช้เงินหากคุณไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็จะไม่สามารถที่จะใช้เงินได้ตรงนี้สำคัญมากๆหากบัตรประชาชนหายก็ต้องไปทำใบใหม่แล้วต้องยืนยันตนใหม่ด้วยเพื่อจะกลับไปใช้สิทธิ์ได้ครับนี่คือข้อสาม ต่อไปข้อที่สี่ครับ ไม่เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรก ในเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดครับ หรือไม่เคยได้เงินเข้าเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน หากคุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยอยู่ในกลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ได้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับหมายความว่าคุณต้องยืนยันตนในเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนก่อนหน้านี้ในช่วงมิถุนายนนะครับ ซึ่ง หากคุณเป็นกลุ่มตรงนี้เนี่ยก็จะได้สิทธิ์หรือคุณต้องถ้าไม่เป็นกลุ่มนี้คุณต้องเป็นกลุ่มที่ในเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยคุณได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนถึงจะได้หากคุณไม่ใช่คุณก็จะไม่ได้เงินครับโอเคนี่คือข้อสี่ครับ ข้อห้าคุณเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาก่อน เช่นแลกเงินสดนะแล้วก็ใช้เงินผิดประเภทสองตรงนี้เนี่ยจากที่ผมเคยบอกคลิปทุกท่านนะครับว่าคนที่จะไม่ได้เงินในเดือนกรกฎาคม มีใครบ้างนะผมได้อธิบายไว้ในคลิปหนึ่งอยากไปดูคลิปนั้นก็ได้หลังวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า คุณไม่อยากเป็นคนคนนั้นที่ไม่ได้เงินในเดือนกรกฎาคมก็คือห้ามทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับนี่คือข้อที่ห้าถ้าคุณทำถูกกฎมาตลอดสบายใจได้คุณได้เงินแน่นอน ต่อไปข้อที่หก ไม่รู้ว่าเงินแต่ละก้อนเนี่ยมีวิธีใช้แตกต่างกันนะครับข้อนี้สำคัญเพราะว่าเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ มันได้รวมๆกันมันก็จริงแต่เงิน ใช้แตกต่างประเภทกันออกไปนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่รู้เนี่ยก็จะทำให้ใช้เงินไม่ครบและได้เงินไม่ครบนั่นเอง นั้นเนี่ยข้อนี้ก็สำคัญนะครับถ้าไม่มีข้อนี้ก็คือรู้ว่าเงินแต่ละก้อนใช้ยังไงก็ได้เงินแล้วก็ใช้หมดแน่นอนแต่หากไม่รู้ก็จะไม่ได้เงินนะครับจริงๆได้แหละแต่ว่า มันใช้เงินไม่ครบ ตามจำนวนนะครับเป็นอย่างไรล่ะทำไมใช้เงินไม่ครบก็เป็นแบบนี้ครับเพราะว่าวันที่หนึ่งเนี่ยจะมีเงินเข้า หลักๆสามส่วนส่วนแรกคือวงเงินค่าซื้อสินค้าสามร้อยคุณสามารถไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านที่เข้าร่วมโครงการในร้านนั้นมีอะไรก็ซื้อได้หมด นี่คือข้อที่ เงินส่วนที่หนึ่ง เงินในส่วนที่สองก็คือ รายการที่สองเป็นส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มครับแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือน ก็จะเริ่มได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหา กันยานะครับซึ่งในกรกฎาสิงหากันยาตรงนี้ ก็จะได้เป็นกรกฎาเริ่มต้นเลยเป็นแปดสิบบาทต่อสามเดือนนะครับนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็สำคัญมากๆคุณก็ต้องหาโอกาสไปใช้กับก๊าซหุงต้มเท่านั้นนะครับนี่คือข้อในส่วนที่สองแล้วก็เงินในส่วนที่สามครับคือวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ตรงนี้เนี่ยหลายคนเหลือเยอะแล้ว ก็ห้ามเหลือนะครับในเดือน ตรงนี้ที่จะได้ในวันที่หนึ่งนะครับก็สามารถไปใช้ที่รถเมล์บขสบขสมกนะครับรถเมล์บางที่บางที่ก็ใช้ได้แต่ส่วนใหญ่ก็บางอันก็จะใช้ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่จะใช้เป็นเดินทางข้ามจังหวัด แล้วก็ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล รถไฟ รถเอกชนร่วมขสมกนะครับรถเอกชนร่วมบขสรถสองแถวรับจ้าง เรือโดยสารสาธารณะนี่คือที่จะใช้ได้ ในกรณีอนาคตอาจจะมีมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ที่อะไรเกี่ยวกับระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนี่สามารถใช้ได้หมด ขอแนะนำเป็นทางเดินรถไฟนะครับหลายๆคนก็สะดวกในการใช้รถไฟ ซึ่งก็ได้เดินทางในอีกรูปแบบหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็สามารถนำไปใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นั่นเองครับ เมื่อรวมเงินทั้งหมดในสามส่วนแล้วก็จะเป็น ดังนี้นะครับสามร้อยแปดสิบแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่นะครับรวมกันแล้วก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทที่คุณจะได้ แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าคุณจะได้ก็คือต้องไม่มีทั้งที่ผมบอก ทั้งข้อที่ผมบอกเนี่ยแล้วคุณก็จะได้เงิน ถ้าคุณไปตามที่ผมบอกก็ได้เงินแน่นอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ แต่อย่างที่บอกครับเงินสามร้อยก็ต้องใช้ซื้อสินค้าเงินแปดสิบก็ต้องใช้ซื้อก๊าซหุงต้มเงินเจ็ดร้อยห้าสิบก็ต้องใช้ในส่วนของการเดินทาง จะไม่สามารถ กดเป็นเงินสดออกมาได้นี่คือ มันก็คือข้อเสียนะครับแต่ก็มีมันก็คือข้อดีอ่ะคือคุณได้เงินอ่ะมันเป็นสวัสดิการนะครับ แต่ก็เป็นข้อเสียก็คือไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นี่คือข้อเสียแต่ก็ ข้อเสียก็ไม่ลำบากกว่าแรงนะครับ ในส่วนที่ปกติคุณต้องเดินทางไงคุณต้องจ่ายเงินสด คุณก็เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้แทนมันก็จะประหยัดในส่วนนั้นไปนะครับ อย่างเช่นนะเงินคุณจะซื้อผงซักฟอกหรืออาหารอะไรเงี้ยข้าวอะไรเงี้ยก็ ปกติต้องจ่ายเงินสดก็ใช้เงินที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแล้วแทนปกติจะซื้อ แก๊สอย่างเงี้ย คุณก็ใช้เงินตรงนี้จ่ายนะครับแปดสิบบาทจ่าย อย่าไปใช้เงินสดจ่ายเท่านั้นเองก็ใช้ทดแทนไปก็จะเป็นประโยชน์นั่นเองครับก็ใช้ไปตามสิทธิ์ที่เขาให้นะครับเขามีข้อกำหนดกำหนดมาแบบนี้ก็ใช้ไปแบบนี้ หากคุณมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมครับสงสัยอะไรในประเด็นไหนอยากให้ผมขยี้ในส่วนไหนเพิ่มเติมเล่าในส่วนไหนเพิ่มเติมอีกก็พิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับแล้วในตลอดเดือนนี้ มีกลุ่มคนหนึ่งนะครับที่จะได้มากกว่านี้อีก ในทั้งตลอดเดือนเลย ก็สามารถไปดูได้กรกฎาทั้งเดือนเนี่ยจะได้เท่าไหร่สูงสุดไปดูได้หลังวิดีโอนี้แล้วอย่าลืมนะครับไปดูคลิปที่ผมบอกว่ามีคนที่ไม่ได้เงินกรกฎาถ้าคุณไม่ได้เงินเนี่ยมันเป็นเพราะสาเหตุที่ผมบอกในคลิปนั้นก็ไปดูได้หลังวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม